เพิ่นบ่อยู่นะมื้อนี้เพิ่นว่าสิมีคนมาเอาของ เอาไม้แบบเพิ่นเนาะ คงสิเป็นคนของเพิ่นเองแหละที่เพิ่นให้มาเอาเนาะ เลขท้าย บอใบไม้ หอหีบหรือเปล่า หรือว่าทอทหารเนี่ย 2067 นี่แหละ รถกระบะ